วัดให้กระเด็นกระดอนไปเลยวัดให้กระเด็นกระดอนไปเลยหมดตายเลยเอือหดนะครับปลาช่อนอือฮะสิงข์ขนองนานะอ,าอือหือนี่ครับผมเสร็จสิง์ขนองนาอีกแล้วนะ แน่นอนจริงๆตัวเล็กตัวน้อยก็โดนนะครับฝากไว้ด้วยกับสิงขนองนาะนะมีวางจำหน่ายแล้วสุดยอด Be cruising in my lane fast, call it high speed I've been working hard, yeah, I've been working nightly If you think you'll win, ha, not fucking likely I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy Watching numbers grow is what I call sightseeing In the front row, run it up when they hype me The following grows, they know how to ignite me Call me CEO, I've been running shit right, see And I ain't playing games, I create my own lane Making pleasure out of pain, uh Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change I've been rocking this exchange, uh Popping off and risking things, gonna make a fucking name I just wanna be famous But I don't want that cheap fame, no I'm not that vain I just wanna be greatness Okay, oh, I'm going off mm every -hmm. chance I get. I don't really take a loss. Well, I'll admit that's why I'll make it to the top. Yeah, I commit, and no, I'm never getting lost. I get after it, investing in my own stock is faster than any crypto hits go. Let me spend everything that you see something I invent, and it's only a present I'm gonna take shots. มันต้องมีตัวสินั่งไงว่าแล้วนะอพอมากัดใกล้ๆเลยนะว่าอยู่ว่ามันไม่มีตัวเหรอมันต้องมีตัวสินะโดนอีกแล้วครับผมกระสิงขนองนะนะแน่นอนเลยสย่อใส่ได้เลยครับผมนะฝากไว้ด้วยกระสิงขนองนะนะครับ สั่งได้ที่ทางเพจบอยเทสบาร์เตอร์ไทยแลนด์สิงห์ขนองนาะลุยได้ทุกสถานการณ์สุดยอดท่องน้อยน้อยมาหน้าโดนไงจะงยับ ตัวขยับเลยตัวขยับได้ย,ยัไมันไม่เอาวะขยับไม่ได้เราต้องเข้าไปดูข้างใน,นอีก รามันนักสำรู้ยัไม่ด้ก่อไหรือเปล่าจะเจออะไรดีดี เข้ามาเนี่ยวัวว่าง อบอกแล้วมันน่าโดนบอกแล้วมันน่าโดนอันนี้อี๋โดนแล้วครับผมฮะเดินลุยเข้ามาตีเลยนะเนี่ยฮะสิงขนองนาแน่นอนหมดแล้วมันน่าโดนบอตัวดำเงียเลุยเด๋ยวเดือดเดือจเย็นเย็นลุย ใส่ <ừ> กำลังดีเลยครับผมนะ <fach> มสิงข์นองนาอีกแล้วครับแน่นอนจริงๆเลยนะโอ้โหมาเข้าแก้มเลยโรเบิร์ตเข้าแก้มเลยนะแน่นอนจริงๆเลยสิงข์นองนาฝากไว้ด้วยครับผมเด็ดจริงสิงข์ขนองนาลุยได้ทุกที่ครับผม แต่ตอนนี้ยุงกัดด้วยอะไรด้วยคันที่ผาเลยนะฝากผลงานไว้ได้วยครับผมสุดย greatness